ครับก็ขอกราบสวัสดีครับผู้ชมและทุกทุกท่านด้วยครับในวันนี้ผมจะมาสอนบินโดรน ดี เจ ไอ Mini สี่ Pro นะครับ ตัวนี้คือเป็น Fly More Combo Plus นะครับ ของ ดี เจ ไอ นะครับ วิธี take off นะครับ ให้หักจอยสติ๊ก จอยสติ๊กซ้าย จอยสติ๊กขวานะครับ ที่เป็นขึ้นลงนะครับ แล้วก็ถอย เดินหน้าถอยนะครับ หักนะครับหักลงมาเป็นขวาสุดนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดเลยนะครับ แล้วพอใบพัดมันจะติดนะครับ มอเตอร์จะทำงานนะครับ แล้วก็เอาจอยสติ๊กซ้ายนะครับ ยกนะครับ ยกโดรนนะขึ้นนะครับ ก็จะเห็นเซ็นเซอร์เป็นแถบนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นสีแดงมันก็จะเป็นอันตรายนะครับ ของสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็มีระบบซูมเข้าซูมออก ปรับ ปรับ gimbal ขึ้น gimbal ลงครับ ถ่ายรูป ถ่ายรูปด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ของ ดี เจ ไอ อาร์ ซี สอง ครับ ซึ่ง ดี เจ ไอ อาร์ ซี สอง เนี่ยจะไม่มีไมค์นะครับ แต่จะเป็น ดี เจ ไอ อาร์ ซี เอ็น สอง นะครับ ที่จะมีไมค์อยู่นะครับ ก็เลยต้องใช้ ดี เจ ไอ อาร์ ซี เอ็น สอง นะครับ มันจะมีไมค์และพร้อมเสียงด้วยครับ อันนี้หัก อันนี้หักซ้าย อันนี้หักขวานะครับ คือ คือหักเลี้ยวนะครับ เลี้ยวก็ เลี้ยวก็จะเป็นหักซ้ายจอยสติ๊กนะครับ ถ้าจะเป็นเดินหน้านะครับ ก็เดินหน้านะครับ เดินหน้านะครับ อันนี้ปุ่ม emergency brake นะครับ นี่ครับ emergency brake ถ้าเป็นถ้าจะกดค้างนะครับ return home นะครับ ส่วนนี้ผมจะลองอุทดสอบ return to home นะครับ อันนี้ยังจะมีลงจอดมีสองระดับนะครับ ก็คือ อันดับแรกครับก็คือลงจอดทันทีนะครับ เวลาแบตหมดหรือจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบตหมดนะครับ ถ้าจะเป็นกลับมาจุดขึ้นบินนะครับ ก็จะเป็น return home นะครับ แล้วโดรนนี่นะครับ ก็คือโหมดนะครับ ปรับโหมดสามารถโหมดได้ อันนี้จะเป็นโหมดปกตินะครับ ถ้าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เซ็นเซอร์มันก็จะหยุดได้นะครับ ถ้าจะเป็น normal นะครับ พอสมมติก็ช้าลงนะครับ ช้าลงช้าลงนิดหน่อยครับ อ่าตรงนั้นมีไฟไฟอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาโดรนมา return home ก่อนนะครับ เอาโดรนเอาโดรนมาลงก่อน เอาโดรน พอถึงตรงจุดกับ จุด ขึ้นบินใหม่แล้วก็หักจอยสติ๊กลงนะครับกดว่าจะกด return home ค้างไว้นะครับ ค้างไว้สามวิครับ เห็นโดรนจะลงนะครับ เห็นโดรนกำลังจะลงอยู่นะครับ แต่ถ้าโดรนมันไม่มีสัญญาณนะครับก็สามารถกด return to home ได้นะครับ ของ ดี เจ ไอ Mini สี่ Pro นะครับ ถ้าจะเป็น ดี เจ ไอ รุ่นอื่นนะครับก็สามารถใช้งานได้อยู่ครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ